ใช้คอมพิวเตอร์ทั้งวัน อยู่หน้าคอมพิวเตอร์มากกว่า สิบ ชั่วโมงต่อวัน เราก็จะเกร็งคอบ่าไหล่ โดยที่เราไม่รู้สึกตัว รู้สึกปวดแหละ แต่เราไม่ได้ใส่ใจมัน จนวันหนึ่งก็คือปวดมาก ปวดหนัก ปวดจนอาเจียนนะคะ หนักสุดคือพี่อะเริ่มหายใจติดขัด หายใจไม่ออก ไม่ไหวแล้ว เราไม่อยากแบบทนปวดแบบนี้อีกแล้ว ก็เลยลองตัดสินใจมาทำกายภาพบำบัด สวัสดีค่ะ ชื่อนิดนะคะ อายุปัจจุบัน สี่สิบแปด ค่ะ เป็นแม่บ้าน อาการที่มาหาคุณหมอวันนี้ก็คือปวดคอบ่าไหล่ แล้วก็ร้าวลงสะบัก แล้วก็บางครั้งก็จะมีร้าวขึ้นศีรษะ ย้อนกลับไปน่าจะมากกว่า สิบ ปี ก่อนหน้านี้ทำงานเป็นวางแผนการผลิต วางแผนการจัดซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ทั้งวัน น่าจะอยู่หน้าคอมพิวเตอร์มากกว่า สิบ ชั่วโมงต่อวันเราก็จะเกร็งคอบ่าไหล่ โดยที่เราไม่รู้สึกตัว พอทำงานนานๆไปอ่ะ เราก็จะรู้สึกปวดแหละ แต่เราไม่ได้ใส่ใจมัน เรากินยาแก้ปวด กินยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ย เราก็หายใช่ไหมคะ ก็กลับไปทำงานตามเดิมเหมือนปกติ แต่เมื่อมันสะสมนานๆวันเข้าอะค่ะ มันรบกวนการใช้ชีวิตของเราอะ ก็หลังจากอาการเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆนี่แหละ จนวันหนึ่งก็คือเหมือนมันปวดมากแล้วมันก็ร้าวขึ้นหัว ทำให้เราปวดหัวปวดมาก ปวดหนัก ปวดจนอาเจียนนะคะ หนักสุดคือพี่อะเริ่มหายใจติดขัด หายใจไม่ออก นอนไม่ได้ มันเป็นต่อเนื่องจนไม่ไหวแล้ว อยากรักษาให้มันหายขาดและเราไม่อยากแบบทนปวดแบบนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยลองตัดสินใจมาทำกายภาพบำบัด
คือตอนแรกนะคะ คนไข้เนี่ยจะมีอาการปวดสะบักแล้วก็เอียงคอซ้ายขวาเนี่ยมีอาการเจ็บ ทีนี้เราลองเช็คดูแล้วข้อที่เขาติดเยอะๆค่ะ จะเป็นข้อที่สาม สี่ พอขยับแล้วก็คือ movement คนไข้ก็ดีขึ้นเลย ตอนนี้นะคะเราได้แก้อาการข้อต่อคอที่มันติดขัดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราจะใช้อัลตราซาวด์ในการลดอาการปวดอาการอักเสบบริเวณกล้ามเนื้อหรือว่าผังผืดรอบๆข้อต่อที่เขามีปัญหาตรงที่เราจับไปเมื่อกี้เลย มันก็จะหายได้เร็วมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะนอนวางประคบร้อนกับกระตุ้นไฟฟ้าเพื่อคลายกล้ามเนื้อรอบๆค่ะ
ก็หลังจากที่ได้รับการรักษาแล้วของพี่ครั้งที่สามก็รู้สึกสบายขึ้น อาการที่เจ็บป่วยแล้วก็ที่ปวดร้าวขึ้นหัว แล้วก็อาการที่แบบนอนไม่หลับ อาการที่แบบหายใจไม่อิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันดีขึ้น แต่ถามว่าหายขาดไหม พี่เป็นสะสมมา สิบ ปี มันไม่หายขาดง่ายๆ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยคิดว่าพี่อยากรักษาต่อไปให้มันหายขาด ทำกายภาพนี่แหละต้องทำต่อเนื่อง ครั้งที่สามนี่พี่ก็รู้สึกว่าดีขึ้น พี่ปวดหัวน้อยลง พี่นอนหลับได้ดีขึ้นค่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะแนะนำว่าใครที่มีอาการปวดคอบ่าไหล่บ่าสะบักออฟฟิศซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าทิ้งไว้นานแบบพี่ พี่อยากจะให้ทุกๆคนหันมาใส่ใจตัวเอง หันมารักษาโดยวิธีการกายภาพบำบัด ใครอยากลองก็ลองมาทำกายภาพบำบัดที่ Rebalance Medic สหคลินิก เขามีหลายสาขานะคะ ของพี่รักษาที่สาขาบางพระศรีราชาชลบุรีค่ะ